สามตัวเลยนะแม่เนาะ
พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะวันนี้ตามเลขสูตรปู่เนาะค่ะเนาะ กาปู่กำลังสีรอพระพอดีเนาะค่ะเพิ่นมีสูตรคำนวณสามตัวบนสองตัวล่างนะคะ เป็นแนวทาง
ลอง ลองเอาผักกันหน่อย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงนะคะ คลิปนี้เป็นเพียงแนวทาง นำเสนอเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะรอพระเนาะค่ะเนาะ
ยี่สิบแปดร้อยสี่สิบหก
หนึ่งหนึ่งสี่หกหนึ่ง
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสองแปดเนาะ
เอาเขียน เอาเขียนมาเขียนเอา
หนึ่งสองแปด
ค่อยจำได้
หนึ่งสี่หก
อืม สีรอพระอันบ่จานเนี่ย
ครับ
แม่น
โอ
ประกอ้บพิมพ์พระ
ต้องมาท่าไว้ก่อน
ครับจ้างมันมันเสียยาก
หนึ่งสี่แปดหนึ่งสองหกเปอร์เซ็นต์ความสูงความยาว
เอาอันท่าได้ดิตัดลวดได้
นมัสการค่
อ่าสาธุ
ครับกราบ
ะ
อ่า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 สาธุเงินเงิน
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ ครับวันนี้
มีสูตรพร้อมจะปูรอบนี้
อืมหยุด หยุดปั้ม
สูตรนี้คำนวณเองเหรอครับปู่
อืม
เข้าบ่อยบ่จ้า
เขาพร้อมมากับเลขกันนะเลข อะไรนะพร้อมกันเลย ชอบเข้าเลขใหญ่เองไหม
อืม
มาประเทศเบิ้งเลขเขากันตรงกัน
ค่ะ
ทุกครั้งที่ทำเลขสูตรกับเลขเนี่ยทำกันพอทำปั๊บก็มนก็มาทำนี่ปุ๊บเข้ากัน ถ้าเข้าตรงกันเราเลย
อืม
อ๋อ
บ่ยากเลยบ่ปู
กี่งวดแล้วครับปู่สูตรของหลวงปู่เนี่ยครับ
อ๋อ ก็ว่าทุกงวดที่มาห้างวดทำเหมือนกัน
ห้าหกงวดแล้วเหรอครับ
ก็ทำห้างวดเหมือนกัน
โอ
เข้า
้
แต่เข้าสมัครสองตัว
ส่วนมากเข้าสองตัว
อืมสองตัวเป็นเป็นเรื่องเจ็ดหกประมาณแหละเจ็ดหกเจ็ดเก้าเดียวกันเลย
งวดงวดที่แล้วก็เจ็ดเก้าใช่ไหมครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดหก
อืม
เป็นสูตรคำนวณ
ครับหัวเอา อืม
บาดได้ข่าวว่าปูสิรอพระบ่ค่ะ
อืมเอาพระ
ความสูงเท่าใดยาวเท่าใดครับปู
ความสูงพระนี่ก็ นี่แหละ นี่
อืมเอาเอาลงตามปู
ความสูงพระเนาะ อ่าหนึ่งสี่แปด คือความสูงเด้
ค่ะ
ความกว้างอ่ะหนึ่งสองหก
อื
ครับ ร้อยยี่สิบหกกับ
ม
หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
ค่ะถ้ามาตรงกันกับอันเลขขันน้ำมนต์แท้ละปู เลขขันน้ำมนต์ก็ได้สองหกบ่จ้าว่างั้น
อืมจัง
ตรงกันพอดีเลย
สองหกสอง
อัน
สิรอมื้อใดค่ะ
อันนี้เลขหน้าตักพระเหรอครับผม
อันนี้ก็ทำ ทำพรุ่งนี้เดี๋ยวนี้ ทำมืออื่น
เฮ็ดมื้ออื่นอ๋
โอ้
อืม
อ
ความสูงความกว้าง
แต่เก่านี่มันมักออกกันบ่ปู่
แม่นแม่น
เห็นว่าความสูงความกว้างนี่ประจำเลยเนาะ
อืม
ครับ ก็ปู่ก็กำลังรอพระอยู่นะครับเนาะ
อืมอืม
ครับวันนี้ทางช่องก็ได้เดินทางมาเพื่อจะมาขอแนวทางนะครับขอแนวทาง
ใครอยากเป็นเจ้าภาพบอกกันหน่อย
ครับ
อืม
เจ้าภาพสร้าง หล่อพระ
โอ้มีมีเจ้าภาพบ่จ้ะปู่
เจ้าภาพก็บ่มีแหละแต่ว่าหาถ้าอยากทำบุญอยากได้โชคก็เอาเฮ็ดไป
ค่ะ
ทำไปทำภาพไปนั่นแหละ
จะรอพระรอวันที่เท่าไหร่ค่ะ
ก็พรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้
ทำไปห้าองค์ห้าองค์
พรุ่งนี้ก็วันที่สิบแปดนะคะ
ห้ารูปห้าองค์ห้าองค์นั่นแหละ
ค่ะ โอ้จะรอหาองค์ได้บ่จ้ะ
ภาพเอิ้นละเอิ้นห้าองค์ ห้าองค์
สูงซ้ำกันบ่ปู่
เออ สำคัญเบิดนะทักพระนี่ เพื่อดับเพื่อดับ
จังหวะไฟดับบ่ปู่
อืม
คือจะรอพระสูงสูงหนึ่งสี่แปด
อ่า
บาดนี้ความกว้างบ่ค่ะหนึ่งหกสอง
ความกว้างหนึ่งหกสองหนึ่งสองหก
บาดนี้ขันน้ำมนต์เลขเชือกนี่ก็ หกสองหกสามเนาะปู่เนาะตรงกัน
อ่าหกสองหกสาม
แต่ว่ารอบนี้จะเป็นสูตรคำนวณ
อืม
คำนวณนี่เข้าจักงวดล่ะค่ะปู่
เทียคำนวณนี่ก็บ่ได้เฮ็ดเลข มาแล้วก็ใส่เลย
อื
มาวัดกันได้ว่ามันสิเข้าบ่ตรงบ่วันหนังเลขบ่แบบมันบ่
ม
เลขหลอกบ่
ค่ะ
มันก็เข้าขันมาเบิ่งเรื่องหนึ่งหกก็เข้าไป
รอบนี้ออกวันพฤหัสเด้เนาะ
ออกพฤหัสแมน
จ้ะปู่คำนวณมาแล้ว
พฤหัสเลขพฤหัสนี่ก็สิตีง่ายก็ไปตีเป็นเลข บ่หลายอย่างห้างละอันก็ใส่ตีเป็นเลขเสียเลย
บัดนี้วิ่งตัวใดค่ะปู่
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดกับสี่หนึ่ง
กับสี่หนึ่ง
จับคู่แล้วเหรอครับปู่
เออเก้าสองเก้าเก้าสองเก้าสองมันขึ้นเก้าสองเก้าสองมันขึ้นเก้าสอง
อันนี้เป็นสูตรคำนวณใช่ไหมครับ
อ่าใช่
อื
สามตัว
ม บางหันนี้สายบุญถือหลาย
คนดัง เออ
ได้เก่งสูตรคำนวณบ่ปู่บางหันนี่
ก็ส่วนมากก็คือก็ก็เก่งไม่พร้อมเบิ่งนำแต่ว่าบ่ได้บอกนี่นะที่เขาต้องบอกนะที่บอกแค่นี้
จ้า อืม
แค่บ่ได้บอกจังซี่เด้
ค่ะ
คือเก่งกันอยู่แต่บ่ได้บอกกัน
แต่หันบ่ได้บอกปู่เขียนถิ่มไว้มันบ่งวดที่แล้ว
แต่ ก็คือว่า คือไอ้ปุ๊บนี่เลขมันออกเป็นคือเลขหยังปุ๊บนี่มาใส่เลขว่าเป็นเลขหยัง
อืม
ค่ะ
ก็คือเลขหกหนึ่งอ่ะปุ๊บมันเข้าเขาหกบางอยู่มามันมันก็มาหกสอง
อืมอืม
เก้าสอง นี่เขากัน
อืม
ตัวเดียวกัน
เขาเรียกขันน้ำมนต์อยู่ได้เก้าสองหันปีนหัวก็เป็นหกสอง
แม่นแม่น อืม ที่กันเอาเบิ่งเนี่ยเขาเบิ่งตัวที่น้ำมนต์เป็นปุ๊บเนี่ยเขาเป็นตัวไหนก็คือตัวนั้นเลย
เลข อืมถ้า
บางทีมันเข้าเลขศูนย์วงกลมอยู่ก็คือเป็นศูนย์เนี่ยตัวนี้ศูนย์
ค่ะ
ครับ ถูกมาแล้วเนี่ยห้างวดเนาะอาจารย์เนาะ
อืมมีศูนย์พร้อมเด้
อืม
งวดที่แล้วนี่คือเจ็ดเก้า
มีศูนย์
งวดนี้มีห้าศูนย์เจ็ดกับเก้าสอง
อืมเดี๋ยวขอคัดลอกหน่อยครับ
เป็นสูตรคำนวณนะคะ
อันนึงมันก็เข้าเป็นเลขศูนย์อยู่
คือเป็นเลขวันพฤหัสวันพฤหัสมีเด่นตัวใดครับปู
ฮัดกับลักห้า
หลักห้านะคะเลขวันพฤหัสงวดนี้เด่นมาห้า
วันครูวันครู
อันอันนี้เป็นเลขกำลังวันเหรอครับปู่
รางวัล
กำลังวันมาคำนวณเนาะเป็นสูตร
มาเลย
ตัวคำนวณใดนี่หลายสูตรเนาะปูเนาะ
ถ้าเรามันต้องทำคือเราทำน้ำมนต์เสร็จแล้วปั๊บมันอยู่ในมนต์ถ้าเห็นเป็นไหนปึ๊บเอาตัวนั้นขึ้นมาจับมาใส่กัน
อื
มันตรงบอตรงมันเข้าอยู่นะเข้าเลขเลยคำนวณอยู่
ม เลขขันน้ำมนต์
แม่น
อืม
เข้าอยู่
ครับ
ข้างขึ้นข้างไม่ออกข้างแรมนะข้างขึ้นข้างแรมข้างแรมข้างแรมวัดเดียวมันแต่มันออกข้างแรมคนเนี่ย
ครับ
ข้างแรม
อันนี้เป็นสูตรคำนวณ ปูจะคำนวณไว้ทุกงวดเลยบ่ค่ะ
คำนวณไว้สามตัว ช่องไหนที่มันมีคือกันคือดันออก
อื
ช่องไหนที่มันไม่เลยคือดันออกเลย
ม
ระหว่างเลขเชือกกับเลข สูตรเนี่ยอันไหนแม่นกว่ากันครับอาจารย์ครับ
เลขสูตรเนี่ยมันหลายตัว
ครับ
ถ้าพูดถึงน่ะถึงว่ามันหลายตัว ครับส่วนถูกถูกมากถูกเยอะถูกถูกได้ตลอด
ครับ
แต่แต่ว่าถ้าพูดว่าถ้าน้อยตัวนั่นไหมก็คือเลขน้ำมนต์
อืม
ถ้าเลขสูตรมันกันมันหลายตัว
ขันน้ำมนต์สิหน่อยกว่าบ่จ้ะ
แม่แล้วมันหมายกว่า
ก็คืออันนี้ที่อาจารย์ทำให้ห้าศูนย์เจ็ดกับเก้าสองนี่คืออาจารย์ตัดมาให้แล้ว
อ่าได้
โอ้คือก็เน้นมาให้แล้ว
ถ้าคนเบิ่งคนดูไม่เป็นก็คือเบิ่งไม่เป็นคือว่ามันหลายตัวนี่แหละเลข
ค่ะ
ครับ
สูตร เลขสูตร
แต่ว่าอาจารย์ก็เน้นมาให้แล้วนะครับผมห้าศูนย์เจ็ดกับเก้าสองเนาะ
ก็ตัดไปแล้วเข้าอยู่เข้าเข้าเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าน้ำมันต์เมื่อกี้มาอยู่เป็นศูนย์อยู่ เข้าอยู่
อืม
ดูว่ามันเลขมัน นั่นแหละ น้ำมันต์ถ้าออกมันเป็นมันเลขตัวนั้นแพ้เลย
ครับ
อืม
อืม
บอกเป็นออกเลย
ห้าศูนย์เจ็ดกับเก้าสองนะครับผมมีแค่สองหางเนาะ
อ่า
ค่ะ
มีแค่สองหางเองนะครับหลังจากที่คัดออกมาแล้ว
อ่า
เขาจังหวัดละปูขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เนี่ยที่เผาวันนี้ก็คือเข้ามาถ้าตามหลักที่คนถูกมาก็ตีเป็น
ห้างวดบ่ได้บ่คะ
ถ้างวดที่เต็มเต็มเนี่ยฮะคือที่ได้มาเยอะคือสามแล้วสามครั้ง
ค่ะ สามงวดได้เยอะ
ที่คนทู่ที่ถือเต็มเต็มมานะ
จ้ะ
ครับ
แต่ถ้าว่าถูกหมดก็คือห้างวดแล้วที่คนแบบถูกน้อยแต่เป็นเงี้ย
อืม
มันถูกสามตัวเงี้ยคนที่ถูกแบบสองตัวบ้างมือถูกเยอะเนาะ
ครับ
ก็ห้าครั้งละแต่ว่าถือว่าถูกอยู่
บัดนี้สูตรเด้ปูจังหวัดสูตรคำนวณเฮา
สูตรนี่ก็คือนี่คือคือมาทำนี่แหละแหละคือเนาะคือถามคือถามมาถามว่าจะทำนี่แหละนี่คือที่แรกสูตร ที่บอก
สูตรก็ห้างวดเหมือนกัน
อ่าอ่า
อื
อื
ม
มแม่นคือกันบ่แพ้ขันน้ำมนต์นะจ้ะ
อ่าแต่ว่าก็ เรามือกันนะเรามือกัน
จ้ะพิจารณาเบิ่งนะคะเป็นแนวทางมีเขามีรถมักตัวใดก็พิจารณาดูนะคะ
ส่วนมากก็คือไม่อยากจะคือ ไม่อยากจะให้มันคืออย่างเดียวคือบอกก่อนเพราะว่า
ค่ะ
มันหลายมืออยากเขาเป็นหลายตัวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ก็ที่ว่าน่ะนะ
เออบอกก่อนหน่อยโตกว่า
เดี๋ยวนะ
บัดนี้บัดนี้พ่อเขาอีบอกเรามือบัดบัดเลขอัน